สีดำ
ว้าวได้กำหนดคลอดแล้วกำหนดตกลูกแล้ว อีบราวนี่ของเราค่ะมิน่าอะไรเห็นมันควัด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 เป็นหลุมหลุมหลุมควัดไปควัดมาค่ะทำเป็นหลุมเป็นหลุม
บอกว่าแล้วลูกไม่ได้
เราเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ออกตามธรรมชาติ ได้มาหนึ่งตัวจ้า
เก่งจังเลยวันนี้
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งบราวนี่น้ำตาล สีดำค่ะสีดำ โอ้ยกินนมแล้วแม่มันกำลังทำความสะอาดให้ค่ะ โอ้ยดูดนมตับตับตับแล้วขอถ่ายในเด้อ ดูดนมตับตับตับแล้ว เบิ่งเด้อค่ะเด้อหนึ่งตัวแรกค่ะ เดี๋ยวได้กี่ตัวเราจะมาอัปเดตตอนต่อไป
สีอะไรอ่ะแม่
ออกมาอีกแล้วตัวที่สอง สัญชาตญาณของสีขาวค่ะ
อุ้ย
สีขาว แกมน้ำตาลดำจ้า ธรรมชาติของเขาเขาจะทำของเขาเองโดยการเลียขนค่ะมันเป็นธรรมชาติตอนนี้กำลังกัดรกค่ะถ้าเป็นมนุษย์ก็คือจับอาบน้ำเลยแต่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติจ้า เป็นทั้งคุณหมอตำแยจ้านะคะ แล้วก็กัดรกตัดสายรกลูกเองจ้า โอ้ขนฟูมากเลยแสดงว่าพ่อพันธุ์นี่หลากสีขนาดเลย
แม่
กัดรกแล้ว
ทายว่าจะได้กี่ตัวเอาว่า
ทายดูซิว่าจะได้กี่ตัวกันเนี่ย
สี่ตัว
หนูว่าสามตัว
อ้าวน้ำมนต์ว่า3พ่อว่า4ตัว
หนูว่าสาม
แม่ก็อยู่ประมาณ4ตัวเหมือนกันค่ะนี่ มันกำลังกัดรกอยู่ค่ะ
กำลังเลี้ย
ตอนนี้คิดในใจเลยเอามามุงหนูอะไรเยอะแยะ
ตัวแรกนี่แห้งแล้วเห็นไหมมันเลียทำความสะอาดมันจะอาบน้ำให้ลูกมันโดยการเลียจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นคุณหมอโดยการตัดสายรกลูกค่ะเห็นไหม
ตัวที่สองไม่ดิ้นเลย
เนาะเป็นบดินบ่หยังเลยอ่ะ เป็นนิ่งๆอยู่เลยนะ
น้องอาจจะสลึมสลือก็ได้
เดี๋ยวดูสักหน่อยอ๋อดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
โอ้ดิ้นแล้วฟื้นแล้วนึกว่าเดสมอเดิร์น
ตัวที่สองนี่สามสี
สามสีหนากระตูบตูบโอ้เหมือน พันนี่ยังวะแม่ก็บอก
โอ้ตัวที่สองนี่สวย
ไอ้บักสลาม
สวยมากเลยแต่เรายังไม่รู้เพศนะจ๊ะตอนนี้เรายังไม่รู้เพศเพราะ
พูดน่าเจ้าไหม ไหนดูสีสิ
แม่เขากำลังหวงอยู่ เรายังไม่รู้เพศเอาไว้แค่นี้ก่อน ตัวที่สามมันกำลังเร่งค่ะกระตุ้นกระตุ้นรกค่ะ เห็นไหมคะ กระตุ้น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 อวัยวะค่ะช่วงนี้ต้องระวังนะจ้าเพราะว่าออกแรกๆนี่แม่หมาค่อนข้างที่จะหวงค่ะ ช่วงนี้เราก็ยังไม่เข้าไปใกล้นะคะกลัวมันงับมือจ้ากระตุ้นรกค่ะ เห็นไหมคะ กระตุ้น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  กระตุ้น โอ้ ตัวที่สามออกมาแล้วบ่นี่ ตัวที่สามออกมาแล้วติ ดูอีเลน มันไปแอบส่องดู อีบาวนี่ออกลูก ไปละไปละ อยู่ข้างล่างนะบาวนี่อีน้ำตาลจ้ะน้ำตาล น้ำตาลออกลูก ตกลูกออกลูกได้6ตัวเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นตัวผู้4ตัว ตัวแม่2ตัว แข็งแรงทุกตัวค่ะ หลังจากที่ออกลูกเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้แม่สุนัขบราวนี่พักผ่อนค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงเราก็มาป้อนข้าวให้กับบราวนี่ค่ะ อยู่ในหลุมเลยนะคะ ตรงที่คลอดเลย เพราะนางจะเดินไม่ได้ เพราะนางเหนื่อยจ้า